กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เล็งเห็นปัญหาความยากจน สะกิดสังคม หันมาให้ความสำคัญกับความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้น จัดโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ บนเวทีเสวนาใหญ่ ในหัวข้อ การปฏิบัติการขจัดความยากจนในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหา พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนทุกช่วงวัย อย่างไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไปฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
เป็นเรื่องของการนำเอาผลปฏิบัติจริง นะครับ เรียกว่า show and share นะครับมา เพื่อที่จะบอกกล่าวให้กับ ท่านผู้ฟังผู้ร่วมเวที รวมทั้งผู้ที่อ่านนะครับจากรายการอื่นๆนะครับ ซึ่งเราจะแชร์ไปทั้งออนไลน์หรือ Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเรื่องของการแก้ปัญหาตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งนโยบายตัวนี้ก็คือเรื่องของ การขจัดความยากจนนะครับ แล้วก็ พัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างความสำเร็จ ของจังหวัดนะครับ ที่เราพิจารณาเห็นว่า เป็นจังหวัดที่มีกระบวนการทำงานที่ประสบความสำเร็จ และสมควรที่จะเป็นแบบอย่าง ที่ดีให้กับที่อื่นได้ นอกจากพูดเรื่องความสำเร็จแล้วอยากให้พูดความล้มเหลว และการแก้ไขปัญหา หน้างานได้ว่าไอ้ความล้มเหลวตัวนี้ท่านแก้ยังไงนะครับ เพื่อ จะบอกต่อแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดก็คือ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมอื่นหรือจังหวัดอื่นหรือพื้นที่อื่นนะครับ ต้องสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากนะครับด้วยทรัพยากรพื้นถิ่นเป็นหลัก และขณะเดียวกันมันต้องตระหนักร่วมกันว่า เราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างมีความสุขทุกคนนะครับอยากกราบเรียนท่านว่าสิ่งที่ท่านได้ทำไว้เราจะสืบสานต่อ ในขณะเดียวกันก็เชิญชวนพี่น้องชาวพชนะครับ สืบสานเรื่องนี้ต่อไปด้วยพลังใจที่ ในการภายใต้กรอบหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน